สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่หกเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับให้ชื่อว่าทุจริตในก้าวไกล เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับประกาศหอมบอกว่านั่นไงครับ ว่าแล้วเชียไอ้ช่วงนี้เนี่ย เห็นอีกามันอิ่มหมีพลีมันกันอยู่ก็อย่าได้แปลกใจเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มหกรรมสาวไส้ให้กากินเนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในพรรคชั้นเอกที่หนึ่งอย่างพรรคก้าวไกล นี่ถ้าเกิดซื้อหวยเนี่ยก็รวยไปแล้วล่ะครับเป็นไปตามคาดจริงๆคิดๆอยู่แล้วนะครับว่าในพรรคก้าวไกลเนี่ยมันต้องมีอะไรมากกว่าสสคุกคามทางเพศแต่เป็นอะไรตอนนั้นยังฟันธงไม่ได้และแล้วก็แฉมาก็แฉกลับซะอย่างนั้นแหละครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยสสวุฒิพงษ์ทองเหลา ปราจีนบุรี โดนพรรคก้าวไกลจำใจขับออกจากพรรคนะครับเพราะว่ามีพฤติกรรมคุกคามทางเพศซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะตั้งหลักได้แล้วนะครับ วุฒิพงษ์ไปโพสต์ข้อความลงในโซเชียลบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมหยุดให้ข่าวใดๆหลังจากที่แถลงไปในวันแรก แต่ผู้ช่วยสสของกรรมการพรรคบางท่านเนี่ยยังคงไล่ตีผมไม่หยุดหรือต้องให้ผมพูดทั้งหมดล่ะครับ ตามข้อมูลหลักฐานที่ผมเคยให้พรรคไปเนี่ยผู้ช่วยสสปราจีนบุรีจากโควต้าของพรรคคนนี้แหละครับที่เกี่ยวพันกับการเอื้อรับผลประโยชน์จากโรงงานกำจัดขยะมูลค่าหลายล้านบาทด้วยกัน ส่วนเรื่องที่ว่าจะทุจริตหรือไม่ทุจริตก็ว่ากันในพรรคกันแล้วกันนะครับซึ่งผมเดินออกมาแล้วคงไม่ขอก้าวล่วงกระบวนการหรอกครับ แต่หากพรรคยังปล่อยปละ ให้ผู้ช่วยสสซึ่งเป็นถึงผู้ช่วยของกรรมการบริหารพรรคบางคน เที่ยวไปปล่อยข่าวมูลต่างๆและสร้างความเสียหายกับผมแบบนี้เนี่ย ผมอาจจะเป็นจะต้องชี้แจงจากหลักฐานทั้งหมดผมต้องการทำและก็สร้างการเมืองที่ไม่ทุจริตนะครับ นี่เป็นคำพูดของวุฒิพงศ์สสปราจีนบุรีซึ่งพรรคก้าวไกลเนี่ย ขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไปแล้วนะครับ ฟังดูแล้วเนี่ย มันก็ชิบหายสิครับท่านครับโยนระเบิดใส่ก่อนจะจากไปที่สุดของแจ้จริงๆชื่อเล่นก็ชื่อแจ้ด้วยเนี่ยนะครับ ข่าวข่าวฉาวกามไม่พอครับพรรคก้าวไกลยังไปพันกับเรื่องของการคอร์รัปชันเข้าไปอีกและยังไงต่อล่ะครับทีนี้ใครจะสอบ ส่งให้ปปชฟันหรือว่าก้าวไกลเนี่ยจะสอบเองก่อนหาตัวไม่ยากหรอกครับผู้ช่วยสสปราจีนบุรีมีไม่กี่คนหรอกครับจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยมีสสได้แค่สามคนสองคนเป็นคนของภูมิใจไทยเขา ก้าวไกลก็มีคนเดียวเท่านั้นแหละครับคือวุฒิพงษ์ทองเหลาที่ว่ามานี่แหละ ตีเส้นให้แคบลงมาผู้ช่วยสสคนที่ว่าก็คือผู้ช่วยสสของนายวุฒิพงษ์เหลาทองแต่มาจากโควต้าของพรรคก้าวไกล แถมยังเป็นผู้ช่วยของกรรมการบริหารพรรคอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะครับก็ต้องถือว่าใหญ่พอตัวเลยทีเดียวนะครับสสเนี่ยสามารถตั้งผู้เชี่ยวชาญประจำตัวผู้ชำนาญการประจำตัวแล้วก็ผู้ช่วยดำเนินงานสสได้รวมทั้งหมดแปดคนด้วยกันนะครับสสหนึ่งคนกับ ที่เหลืออีกแปดคน จำแนกได้ดังต่อไปนี้ครับผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งอัตราจะได้รับค่าตอบแทนในอัตราเดือนละ สองหมื่นสี่พัน บาท ผู้ชำนาญการประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีสองอัตราได้รับค่าตอบแทนในอัตราเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผู้ช่วยดำเนินงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนห้าอัตราให้ได้รับค่าตอบแทนในอัตราเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งในแปดคนนี้แหละครับคือคนที่วุฒิพงษ์ทองเหลาเนี่ยกำลังกล่าวหาอยู่แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับยื่นหลักฐานให้พรรคก้าวไกลไปแล้วด้วย เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลจะเงียบเป็นเป่าสากไม่ได้นะครับ บรรดาตัวตึงทั้งหลายต้องออกมาชี้แจงกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวิโรจน์ลัคนาอดิศรก็ตามรังสิมันต์โรมก็ตามต้องออกมายกระดับให้ชนเพดานอย่างเร่งด่วนเลย แต่แนะนำอย่างนี้ครับ พักพริษฐ์วัชรสินธุ์เอาไว้ก่อนสงสารครับไม่ใช่อะไรไม่งั้นเนี่ยใช้มากเกินไปเดี๋ยวจะหน้าแก่เลยหน้ามาร์กเป็นแน่นะครับเพราะนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นเองแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในโซเชียลเนี่ยเขาไวจริงๆเรื่องโหวตขับไม่ขับวันก่อนดูเหมือนว่าจะสะเทือนพรรคก้าวไกลกว่าที่หลายคนคิดกันเอาไว้นะครับ นี่อาจจะเป็นจุดจบของสสเต็มเปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์ประชาธิปไตยฝักใฝ่ ในสิทธิเสรีภาพหลักสิทธิมนุษยชนหลายต่อหลายคนและจะส่งผลไปถึงการดำรงอยู่ของพรรคก้าวไกลในอนาคตด้วยหรือเปล่า การขับสสให้เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องเป็นการลงมติในที่ประชุมร่วมกันระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และกรรมการบริหารพรรคนะครับ การลงมติจะต้องได้รับเสียงสามในสี่ของจำนวนสสและกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ถึงจะขับพ้นออกจากพรรคไปได้คือต้องได้หนึ่งร้อยสิบหกเสียงจากที่มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แต่วันนั้นเนี่ยสสและกรรมการบริหารพรรคร่วมประชุมทั้งหมดเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนด้วยกัน สำหรับพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ยนะครับการคุกคามทางเพศผลโหวตควรจะออกมาเป็นเอกฉันท์คือทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนต้องลงมติขับทั้งวุฒิพงษ์ทองเหลาแล้วก็ชัยยามพวานมั่นเพียรจิตเพราะว่าก้าวไกลคือพรรคที่จะมาเปลี่ยนประเทศไทยยังไงล่ะครับ มันต้องทั้งพรรคครับ หากยังมีสสแม้เพียงคนเดียวให้การสนับสนุนสสที่ถูกกล่าวหาว่าคุกคามทางเพศ การเปลี่ยนประเทศเนี่ยมันจะมีมลทินขึ้นมาทันที แต่ปรากฏว่ามีอยู่แปดคนไม่ขับวุฒิพงษ์ทองเหลา อีกยี่สิบสองคนไม่ขับชัยยามพวานมั่นเพียรจิต นี่แหละครับคือสิ่งที่ประชาชนเนี่ยเขาอยากจะรู้จะเรียกว่าเสือกก็ได้นะครับ เขาอยากจะรู้ว่าในจำนวนนี้เนี่ยมีใครบ้างครับที่หามสสบ้ากามเดี๋ยวเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะได้สั่งสอนให้ถูกตัวนะครับก็ค่อยๆตอบครับไม่ต้องรีบร้อน เพจที่ชื่อว่าวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ยเขาได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุตามนี้นะครับ ทุกคนคะจิ้งจกในสภารายงานว่าสสทั้งหกคนในภาพนี้ ไม่ได้ยกมือขับปูอัดออกจากพรรคคือให้อยู่ต่อ หนูขอถามว่าจริงหรือไม่อยากจะฟังเหตุผลด้วยค่ะคุณไหมคุณโรมคุณเพ้นคุณสิรินคุณกายและก็คุณต้นกล้า เพจนี้เนี่ยพูดเอาไว้อย่างนี้จริงๆนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผักกาดหอมบอกว่าทั้งหกคนเนี่ยมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรกันบ้างผมไม่รู้จริงๆแต่ที่แน่ๆทั้งหกคนเนี่ยเป็นสสของพรรคก้าวไกลนะครับ